อันนี้หูก็
หูกับเบียงนี่
เออ มีหลายจุดมีหลายจุดรับตาก่อน รับตาก่อน อันนี้เนาะ หูกระเจ้า
บ่หูเบียงนี่
โอ้น่ะเปิ้นข้างนี่อยู่ไอ้
อืม
ข้างเก่าแน่เนาะ
อืมอ่ะเอารับตามีหลายจุด อันนี้หูกระเจ้า
เบียงนี่หูกะ
เออ
เบียงนี่บ่บ่หู มันปวดเบียงนี่ปวดแขนเบียงนี่จิบปวดปวดเป็นหูหาย
เออ เอาเบียงนี่หำจุดหนึ่งเนาะรับตาก่อน
อืม
หูกระเจ้า อืมเอาข้างนี้แล้วนะ
อืม
เอาเบียงนี่แล้วนะ
เจ้า
รับตาเลย
บอกรับก็รับจะดีนะ
นะ หูกระเจ้า
บ่หู
อ่ะ รับตารับตา
อืม
อันนี้หูกระเจ้า
โอ้ จะน้อยเนี่ย
อืม
หูน้อยนั่นเนาะ
แสดงว่าแกก็ยังหูอยู่ตรงนี้
น่ะ
อ่ะ
อืม
รับตาหันสองจุดรับตากัน หูกระเจ้า
อืมจะน้อยเนี่ย
เออ อ่ะรับตารับตา อันนี้โน่ หูกระเจ้า
จะเก่าหน่อยหูจะน้อยอ่ะ
เออ แสดงว่าตรงนี้
อืม
เบื้องนี้ ย้ายได้ละได้ละ
นะ
ตรงนี้นะ เวลาไปไหนต้องระวังนะ เพราะมันบ่ค่อยหู้ซึก
อืม
เนาะตรงเนี้ย
ไปไหน แท้แท้แท้ตรงนี้
แพทนี่นะสำคัญ
อืม
เอาเอาผ้าห้องหนาๆเนอะ
เจ้า
อันเนี้ยข้างเนี้ยมันแดงละ
อืม
ยายมันบริหารออกกำลัง